ได้แงบมา แงบใส่กบ มีงากบเข้านี้ แล้วออกบ่ได้ มีงาสองด้าน เอาแง่ใส่ในนี้แล้วก็วางไว้ เดี๋ยวค่อยไปใส่กัน เฮ็ดแง่ก่อน ในปลาตายมา ปลาตายก็มันสิมาสับ เหม็นเติบ เหม็น กบมันมักเหม็น เตรียมไว้ แล้วค่อยไปหาใส่ใน น้ำหนองน้ำไร่นาพู้นล่ะ โอ้ย เหม็นคักอยู่เดะ ถ้าจับเข้าไปนี่บ้า ปลาถืกรอบ บ่ได้ยามสองมื้อ สามมื้อ สี่มื้อ ไปธุระมา พอกลับคืนมาแล้วปลาตาย ปลาตายก็พอดีได้กบ มีกบสองตัว กบสองตัว มันเข้าไปในรอบมัน ก็เป็นว่า แก้วเลย นี่เอาไว้นี่ไว้ไปใส่มื้อแลง เตรียมไว้